ศรรามน้ำเพชรนะครับ ออกสู่ด้านหน้าเวทีเลยครับเราจะได้เริ่มพิธีการออกแขก สำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับสถานที่ทางบ้านเจ้าภาพกว้างขวางนะครับก็แบ่งกันนั่งแบ่งกันชมครับพี่น้อง คืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับ สำหรับทีมงานศรรามน้ำเพชร ที่ได้มาทำการแสดงที่โรงงานขนมจีนตราเพชรนะครับนี่ ก็มีคุณแม่แมวนะครับแล้วก็เย็นน่องเจ๊เก๋นะครับ เป็นเจ้าภาพ ให้แก่กับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ที่โรงงานของท่านครับและก็ขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้อง บันไกลบันไกลหลายๆสถานที่ครับที่ติดตามเป็นกำลังใจครับพี่น้อง อากาศก็เย็นสบายสบายครับนั่งเบียดกันนิดไม่เป็นไรครับพี่น้อง เอาเชิญเลยครับศิลปินครับที่อยู่ด้านหลังเวที เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ออกสู่ด้านหน้าเวทีครับเราจะได้เริ่มพิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกันสำหรับคืนวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ติดต่อ คุณวิจอกครับ คุณพิชิตครับเป็นผู้ติดต่อ
คุณพี่นัท
ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับมาทำการแสดง เจ้าภาพก็คุณแม่แมวครับแล้วก็เฮียหน่องเจ๊เคนะครับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของโรงงานขนมจีนตราเพชรนะครับ เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินครับออกสู่ด้านหน้าเวทีแล้วยืนขยายไปไม่ต้องเบียดกันหนู นี่ครับ เราจะได้เริ่มพิธีการออกแขกนะครับให้กับพี่น้อง ได้ชมกันสำหรับช่วงนี้ เดี๋ยวคืนนี้ก็มีดารารับเชิญนะครับนางเอกดวงแก้วครับนางเอกแม่ไม้ริเกไทย ร่วมทำการแสดงกับศรรามน้ำเพชร ให้พี่น้องได้ชมกันสำหรับคืนวันนี้ ใครว่าตามไม่ตามไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไหมเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นคุกกิน ถ้าศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า ฟังการบรรเลงครับจากทีมงานวิพากษ์รับรองของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาว มนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอำเภอเมืองจังหวัดทองร่วมทีมงาน เฮรามานาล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 า พร้อมด้วยการเต้นพลตะนะครับพี่น้องได้ชมกัน จากศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน
เสียงก้องพี่ก็ต้องสอนรามสิท่านฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ สอนรามน้องใหม่แม้จะไม่เพลิดแล้วเจ้าจ้า โปรดสมเพศเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะจะได้ไป ดังสอนรามน้ำเพชรคงมากบุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องใหม่บ้างสอนรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟัง สาวสองเรื่องใส เรารวบรวมดาวรุ่งแก่ลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
ในขณะนี้พี่น้องกำลังรับชมนะครับ การออกแขกด้านหน้าเวทีจากทีมงาน วงสอนรามน้ำเพชร
สอนรามน้ำเพชรคงมาบุญคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องใหม่บ้าง สอนรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟัง สองสองเรื่องใส เรารวบรวมดาวรุ่งแก่ลูก สอนรามวงใหญ่ หากเมตตาเล่นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
กราบขอบคุณอีกครั้งครับเสียงปรบมือจากพี่น้อง ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกเสียจากแสดงด้านหน้าเวทีและก็ ยกมือไหว้สวัสดีปีใหม่กับพี่น้อง ทุกท่านนะครับนี่ครับปีใหม่เพิ่งผ่านมาเพียงไม่กี่วันนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังใจท่านปรารถนา และขอให้กิจการค้าของท่านเจ้าภาพคุณแม่แมวครับเฮียหน่องและก็เจ๊เก๋ครับโรงงานขนมจีนตราเพชรนะครับขายดิบขายดีครับปีหน้าปีไหนปีต้นนู้นศรรามน้ำเพชรจะได้กลับมาทำการแสดงตรงนี้ครับพี่น้อง สำหรับคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาท อ้าวครับรับรางวัลฝั่งนู้นครับทางเข้าฝั่งนู้นครับริมนู้นนะครับนู่น ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพครับที่ได้มอบรางวัลเอามาเถิบทางด้านหน้าที่ออกมาด้านหน้าเวทีนะครับออกมาด้านหน้าเวที เดี๋ยวไปยืนเบียดตรงนั้นเดี๋ยวฉากล้ม เดี๋ยวขอเวลากันสักนิดนึงครับ สำหรับเจ้าภาพนะครับเป็นน้ำใจครับมอบรางวัลให้กับศิลปิน ในทีมงานของศรรามน้ำเพชรทุกท่านนะครับนี่ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยครับขอให้กิจการของท่าน ก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใด ก็ให้สมดังใจท่านปรารถนานะครับ นี่ครับก็จะขอกราบขอบคุณนะครับไม่รู้ล่วงหน้าว่าเจ้าภาพจะให้นะครับตอนนี้ นี่ครับมายืนเป็นแถวเป็นแนวต่อคิวกันนิดนึง จะได้ดูสวยงามหน่อยนะครับนี่ครับ กราบขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ นี่ครับเจ้าภาพนะครับก็ได้มีสถานที่จอดรถมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้นะครับ พี่น้องจะเข้าจะออกก็สะดวกสบายเลยนะครับเชิญเลย แล้วช่วงนี้ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่ได้มอบให้กับศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชรทุกท่านนะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวราชบุรีหลวงนะครับ เดี๋ยว4 กุมภากับ7 กุมภานะครับศรรามน้ำเพชร มาแสดงที่วัดราชประทุมคงคารามของเรา2 คืนครับ2 ช่วงด้วยกันครับคืนวันที่4 กุมภากับ7 กุมภา ก็ต้องขอ กราบขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานของศรรามน้ำเพชรไม่ว่าจะไกลจะใกล้นะครับเมื่อท่านมีโอกาสท่านก็ติดตามเป็นกำลังใจกันตลอดนะครับ และสำหรับงานนี้ก็จะขอขอบคุณนะครับผู้ติดต่อนะครับ คุณพิจอกคุณพิชิตนะครับนี่ให้การติดต่อเจ้าภาพก็คุณแม่แมวนะครับและก็เย็นน่องเจ๊เก๋นะครับเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของโรงงานขนมจีนตราเพชรนะครับ และเรื่องที่จะเสริมในคืนวันนี้ก็เป็นความประสงค์ของท่านเจ้าภาพด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเอกราบไรอันซาโบรักการไฟฟ้าบ้านจำปาโร อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องได้ชมในท้องเรื่อง วิวาห์อลเวง เอาเฮ้ เอาเฮ้ เอาเฮ้